กระแสความชาตินิยมของคนจีน ขออีกสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน พอดีไปเห็นในเพจ Travel News นะคะ ต้องขอบคุณเพจนี้ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือเรื่องของเรื่องเนี่ย มันเกิดขึ้นในวัดดังที่โอซาก้าของประเทศญี่ปุ่น คือที่วัดนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมี ศิลปิน เอ่อ เป็น เป็นผลงานของศิลปิน ผลงานศิลปะของชาวไต้หวันนะคะ ที่เขาไปเอาตุ๊กตาดารุมะอะค่ะ คุณรู้จักตุ๊กตาดารุมะใช่ไหมคะ ตุ๊กตาดารุมะก็คือตุ๊กตาล้มลุกสีแดงๆที่ไม่มีแขนไม่มีขาค่ะ แล้วคนญี่ปุ่นก็จะมีความเชื่อว่าตุ๊กตาเนี่ยเป็นตุ๊กตาแห่งความหวัง ความโชคดี ความสำเร็จ ก็จะเอ่อเอาตุ๊กตาเนี้ยมา แล้วก็เหมือนกับมีการอวยพร มีการอธิษฐานอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะ แล้วปรากฏว่าก็มีชาวไต้หวันเนี่ยบริจาคตุ๊กตาดารุมะน่าจะเป็นร้อยตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีศิลปินชาวไต้หวันเนี่ยเขาก็ทำเป็นผลงานจัดแสดง แต่ว่ากลายเป็นว่าผลงานที่เขาจัดแสดงเนี่ยเขาไปเอาตุ๊กตาดารุมะมาจัดวางเรียงเป็นรูปแผนที่ไต้หวัน แล้วก็มีตัวอักษรว่า ที ดับเบิลยู ซึ่งก็คือไต้หวัน ปรากฏว่ามีครอบครัว ชาวจีนนะคะ มากันพ่อแม่ลูก แล้วมีฝ่ายฝั่งของคุณแม่ที่เป็นชาวจีนทนไม่ได้ เห็นคำว่าไต้หวัน เห็นแผนที่ไต้หวันก็ทนไม่ได้ ก็เลยเข้าไปทำลายผลงานศิลปะนี้ค่ะ นี่อย่างคลิปที่คุณเห็นนี่ขอบคุณเพจ Travel News นะคะ บอกว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนทนไม่ไหว ทำลายตัวดารุมะ จากวัดดังที่โอซาก้านะคะ เนี่ยศิลปินเขาก็จัดวางตุ๊กตาเป็นรูปแผนที่นะคะ แล้วก็มี ที ดับเบิลยู แล้วก็มีหัวใจด้วย สามีสามีนี่ก็พยายามจะไปห้ามนะคะ แต่ว่านะห้ามไม่ได้ แม่ก็เข้าไปทำลายเลยค่ะ ท่ามกลางสายตาของผู้คน แล้วก็มีลูกน้อย ลูกของเธออยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ นี่แหละ นี่คือผล ผลพวงที่มันเกิดขึ้น ในขณะนี้คือเราเห็นเลยว่า โอ้โห สถานการณ์นี่มันแบบตึงเครียดมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ